เออจิ้มไป
ให้มันดอกใหญ่ขึ้นนะนะ
เออ
ดอกใหญ่บ่ได้กินแล้ว
บ่ได้กินหรอกพี่น้องไร
นี่เสื้อนี่มื้อขึ้นอีกนี่
เออ
เออนั่นน่ะเก็บไป
เกาให้เรา มันคือมาเบิ่งอีก
มันขึ้นอีกอยู่
พูดนี่เห็นว่าขนาด
ถ้าหนามันออกมันขึ้นอีกอยู่
ขึ้นขึ้น ดอกขาวๆหน่อย
นี่นี่ขึ้นอีกนี่
เออ
บ่เอา
ไว้ละโอเคสั่นนั่นนะ
เอาในพ่อกันไว้
เออ
โอเค
โอ้ เออ หากินง่ายน้ำคู่เนาะ
อืมมา ให้ง่ายเถอะเว้ย
เออเสือมันมีเป็นตาหนันนี่เนาะ
อืม ขึ้นปีนาขึ้นเงา
ขึ้นมันมีเสือหนามัน
อยู่ว่าได้เออแต่เฮ็ด
กิ่งกิ่งคือข้างๆมา ไม่ได้ยินเสียงขอโทษค่ะ ดอกอันนี้ พี่แมม
เฮ็ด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 
มันแม่นบ่น่ะพี่แม่ม
แม่นนะเนาะ
เฮ็ดละโงกครับเฮ็ดละโงก
มันใหญ่
เฮ็ดละโงกเก็บเก็บเมียน
โอ้ยเก็บตัวไว้ยัง ไอ้บ่ได้เก็บโดนล่ะ
เอาเปีย
โอเค
เอามีดมาเบิ่ง
ออก อ่ะเพิ่นเก็บให้เพิ่
จี้จี้มาหยัง
เก็บเก็บ
นเก็บให้เพิ่นเก็บ แกะเลยบ่ได้บ่
เก็บบ่ออก
เก็บออก
พี่นอนนอน
เก็บโอ้ย
เก็บใส่กระตาเปีย มาพี่นอนมัน
เก็บเก็บงัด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 
เอาเนี่ย
อุ้ยนอน
งัดงัดงัดเฮ็ดเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกคุณนี่ โอ้ย
โอ้ยบาดตัวน้ำมือนี่เดี๋ยวมาเก็บเห็ดละโงก
เออเฮ็ดละโงกหลายปีแล้วครับโอ้ยมีแต่ดอกคักๆว่าชอบนี่ไปแกงหนึ่ง
ปูน
อ่าทั้งผลพี่น้องพี่น้องทั้งทั้งผลที่ยังแก้ปากแก้แก้ข้างล่าง
บ่แม่นมันต้นมันมัน
เล็บครบเหรอ พูดทั้งผลยังข้างหลายเท่านะตายมาคู่
ใส่ใส่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บตัวนี้ก่อนเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วเอาคู่เก็บเลย
เก็บเก็บเก็บ
จิ้มที่ตัวคู่
จิ้มมือเสียมือนี้เลย
จิ้มมีดไปดิน้ำมัน
เดี๋ยวมันแตกเขาจิ้มอัน
กัน เบิ่งดีคู่เบิ่งดี
บ่กล้าจิ้มมึงอย่ากูมันหักอ่ะ
เอ้ย
ระวังอันนั้นเลยนะ อัน
เรื่องนี้
อันนี้ อันกิ้งกือ
เอาเปีย
เออ
อืม
โอ้เห็ดละโงกเห็ดละโงกเห็ดละโงก
เหลือเสือมันเนาะเอาไปเพาะเนาะเฮ้ยเนาะ
จังสีนะใช่ไหม
เอา
เบิ่งในเน็ตว่าเฮ้ยหมันปากหมันปากพี่น้อง นี่เห็นนี่
โอ้ยเหลียวเหลียว
สาธิตอยู่ว่าวิธีการเก็บเห็ดละโงก
เอาเมื่อยังรู้เมื่อยัง
เอาเสือนเหรอ
เอาน้ำมายัดผุนน้ำมายัดผุน
เฮ้ยมึงมีดีนี่
เมื่อแล้วเมื่อแล้วเมื่อแล้วอยู่นี่เมื่อแล้วมา
จุ่มมันออกเป็นมูเนาะ
เอามายัดกันผีน้ำมายัดกันผีเอาคู่กันนะ พูดนะขาวขาวนะ
เออใครมัน
พูดแห้งแห้งหลายพูดมาทั้งพูด
แม่นบ่
หากมันรู้นี่
แมนแมนแมน
นั่นนี่
โอ้ยมาเลิกขวัญเลยเนี่ยเก็บเห็ดอ่ะ
นาน
เออ
เก็บโดนแต่นี้ก่อน
เออ เออ
เฮ้ยบ่ได้หาเก็บ